เมื่อเร็วๆนี้ หน่วยงานรัฐบาลจีนประกาศใช้กฎระเบียบว่าด้วยการลงทุนทางยุทธศาสตร์ต่อบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ของนักลงทุนต่างประเทศที่แก้ไขปรับปรุงใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศในระยะยาวในประเทศจีน 6 หน่วยงานของรัฐบาลจีน ซึ่งรวมถึงกระทรวงพาณิชย์จีน คณะกรรมการกำกับดูแลหลักทรัพย์จีนเป็นต้น เป็นผู้ออกกฎระเบียบใหม่ โดยอนุมัติให้ชาวต่างชาติดำเนินการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ต่อบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ และแก้ไขกฎระเบียบเก่าที่อนุมัติให้เพียงแต่นิติบุคคลและองค์กรต่างประเทศดำเนินการลงทุนในประเภทนี้ กฎใหม่ยังได้ลดคุณสมบัติทางการเงินของนักธุรกิจชาวต่างชาติที่เป็นผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ให้น้อยลง คุณสมบัติทางการเงินล่าสุดนั้นลดลงจากการมีมูลค่าสินทรัพย์ที่บริหารอย่างแท้จริงไม่ต่ำกว่า 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นไม่ต่ำกว่า 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กฎระเบียบใหม่ยังเพิ่มทางเลือกที่ 2 ของการดำเนินการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ได้แก่การซื้อผนวก เมื่อก่อนจะมีทางเลือกเดียวได้แก่การรวมทุนและการลงนามในสนธิสัญญาว่าด้วยการโอนหุ้นส่วนเท่านั้น